ครับกราบสวัสดีครับผมพ่อโยบ้านคำบงสงย่างคือเก่าครับผม มื้อนี้ผมจะมา ผัดหน่อไม้ฝรั่งหรือว่าผัดแอดฟารากัดครับคอยติดตามต่อไปครับผม ครับผมหน่อไม้ฝรั่งพร้อมแล้วนะครับผมเฮาก็หักนะครับ หักให้ได้รูปแบบนี้เลยครับผม หักเป็นทอนไปทอนตัวใดมันแข็งก็บ่เอานะครับเอาเฉพาะอ่อนแล้วก็ อ่าหยิบเกลือลงประมาณหยิบมือหนึ่งนะครับมักไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือมาซอยพริกครับซอยพริกพริกแห้งนะครับเอาพริกแห้งก่อนแล้วก็จะ มีกระเทียมครับผม กระเทียมมันก็จะนะครับเอามาทุบ นะครับเพื่อว่าเราจะเจียวอ่า น้ำมันหมู นะครับเอาจากสามสี่หัวก็พอครับ หลายๆก็ดีครับผมอ่าต่อไปก็เป็นพริกสดครับผม อ่ามักเผ็ดก็ใส่หลายนะครับพ่อโยมักเผ็ดแห้งครับ อืมนะครับ เผ็ดจัดนะครับเพิ่นว่า <laughs> นะครับจะไปกินเผ็ดก็จัดนะครับจัด ก็ เตรียมเครื่องไว้นะครับผมแล้วก็ ก็ปักพริกน้ำปลา ที่ขาดไม่ได้ครับซอสซอสนะครับโอ้โฆษณาให้เพิ่นนะครับ ซอสหอยนางรมนะครับผม มันพืชนะครับ น้ำตาลตัวนี้คือน้ำตาลนะครับนี่ น้ำตาลนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น นะครับผงนัวหรือว่าผงชูรสนะครับผมน้ำปลา นะครับ เมนูมื้อนี้ผมก็ จะมีตำบักหุ่งนำครับเฮ็ดแจ่วบักหุ่ง ขั้นตอนต่อไปก็คือแป้วนะครับดังไฟนะครับแล้วก็ข้างน้ำร้อนๆนะครับให้มันร้อนที่สุดนะครับ อ่าให้มันร้อน ร้อนแล้วนะครับพ่อโยเสียจังไดนะครับ คอยติดตามต่อไปครับ ผมขังง่ายๆนะครับที่นี่ลงเลยครับ เพราะว่าเฮาจะ เฮ็ดให้ หน่อไม้ฝรั่งของเฮานี่ สุกพอดีนะครับถ้าสมมติว่าพี่น้องเฮามีมีน้ำแข็งนะครับสามารถเอาน้ำแข็งมารอไว้เขาเอิ้นว่านอกครับ เพื่อให้มันคงความเขียว ของหน่อไม้ฝรั่งไว้นะครับสารอาหารจะบ่ได้เบิดไปนะครับ สรรพคุณทางยาก็หลายหลายครับหน่อไม้ฝรั่ง โอเคจะรอ สักประมาณ สามนาทีครับผม ผมให้ระวังรอนะครับเราก็มาเตรียม ทุบกระเทียมไว้นะครับทุบกระเทียม ซอยพริกไว้นะครับ แล้วก็ ขาดบ่ได้ก็คือหุงข้าวครับพี่น้อง หุงข้าวต้องนอนนะครับกิน กับผัดหน่อไม้ฝรั่งนะครับผมตัวนี้ก็เป็นพริกนะครับ พริกเราก็จะเป็นทุบดีกว่าครับพี่น้อง ตำกับบ่บ่ดีหรอกครับเราต้องทุบ นะครับนี่ครับผม พริกใส่หน่อยใส่หลายกระแสบครับผม โอเคโอเคนะครับ เริ่มจะได้ดีแล้วครับผม โอเคนะครับเครื่องเราพร้อมแล้ว เราก็มาเบิ่ง นะครับแอฟริกัดของเราโอเคแล้วนะครับ มีความรู้สึกว่า นะครับสุกแล้ว เราก็จะ ตักลงมาใส่หม้อไว้ครับพี่น้อง ถ้ามีน้ำแข็งนอกนะครับยิ่งจะดีนะครับ มันจะเฮ็ดให้หน่อไม้ฝรั่งเฮานี่ สีสันสวยงามครับพี่น้อง จะฉ่ำ เขียวฉ่ำเลยครับ โอเคครับ ครับสำหรับ หน่อไม้ฝรั่งที่เราตักออกมาเราก็มาเตรียมไว้นะครับแล้วก็เตรียมเครื่องนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราจะเจียว เครื่องครับพี่น้องจะมีน้ำมันพืชนะครับ เตรียม บ่ต้องใส่หลายนะครับพี่น้องน้ำมันพืชนี่ใส่พอประมาณ ว่าใส่หลายมันจะเหลี่ยม เออ โอเคครับผม รอให้ ร้อนนะครับ ครับผมเสร็จสิ้นแล้วก็มาเจียว นะครับ เจียวกระเทียมครับพี่น้อง เอาพอประมาณนะครับให้มัน เจียวกระเทียมแล้วก็พริกพอประมาณนะครับ กะให้หอมพอดีครับพี่น้อง นะครับ นี่ฝนกระตกครับพี่น้องแสง อาจจะบ่พอปานใดนะครับก็เริ่มได้กลิ่นนะครับได้กลิ่นหอมแล้ว นะครับ โอเคครับผม ครับผมเสร็จสิ้นแล้วนะครับเราก็เอาหน่อไม้ฝรั่งลงนะครับพี่น้อง โอเคครับ ลงนิดหนึ่งครับพี่น้องแล้วก็ เครื่องเฮานะครับ อ่าซอสหอยนางรม นะครับใส่จักสองช้อนนะครับ น้ำตาล ช้อนหนึ่งนะครับพี่น้อง ผงชูรสนี่จักนิดน้อยนะครับบ่ต้องหลายเพราะว่า เราจะใส่รสดีครับพี่น้อง รสดีจัก เครื่องช้อนครับโอเคครับ ตามด้วยน้ำปลาครับ น้ำปลานะครับ นิดน้อยนะครับบ่ต้องใส่หลายเพราะใส่หลายจะเข้มครับพี่น้องเพราะรสดีนี่มัน เฮ็ดให้มันนัวอยู่แล้วครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับผมสำหรับ อ่า ผัดหน่อไม้ฝรั่งออร์แกนิกครับผม โอเคครับ หน้ากะทิลงใส่เลยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับหน้าตาน่ากินครับ หน่อไม้ฝรั่งออร์แกนิก ครับผมผัดหน่อไม้ฝรั่งแล้วที่นี่เราก็มา ยำบักหุ่งครับพี่น้องผมเทศเป็นแจ่วบักหุ่งนะครับกินกับหน่อไม้ฝรั่งครับ ครับผมก็เรียบร้อยนะครับสำหรับอาหารมื้อเช้าฝนตกนะครับมื้อนี้ ก็เลยพ่อโยก็เลยบ่ได้เข้าสวนก็เลยมาเฮ็ด เมนูอาหารจานเด็ดครับผม ก็ผัดหน่อไม้ฝรั่งครับให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งครับผม ครับผมสำหรับมื้อนี้พ่อโยก็ ขอบคุณพี่น้องเฮาหลายๆนะครับที่ติดตามนะครับฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องฝากกด ไลค์กดแชร์นำครับสำหรับพ่อโยบ้านคำบงมื้อนี้นะครับก็คงกราบลาพี่น้องแค่เพียงแค่นี้ครับกราบสวัสดีครับ